สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาแยกหน่อกล้วยเด้อครับ เด้อครับ แยกหน่อกล้วยเพื่อสิไปขยายพันธุ์ต่อครับ เฮาสิมีวิธีการแยกจั่งใดครับ พี่น้องมาเบิ่งครับ ครับ เฮาก็สิจ่งไว้จักสามต้นนะครับ กอหนึ่งนี่ครับ จ่งไว้จักสามต้น หนึ่งนี่ สองนี่ครับ สามต้นนี้ครับ ครับ ครับ พวกน้อยน้อยจังซี่ เฮาก็สิสับออกให้หมดครับ เอาไปปลูก เอาไปขยายพันธุ์อีกเด้อครับ เด้อครับ เอาไปปลูก เอาไปขยายพันธุ์อีกครับ ครับ เฮาก็สังเกตเบิ่งว่า กอใดครับ ที่มันให้หน่วยดกๆ ครับ ให้หวีดกๆ ครับ หน่วยที่สวยครับ เฮาก็หมายไว้ครับ เฮาก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เด้อครับ ครับ วิธีการแยกหน่อ เฮาก็สิแยกนี่ครับ ขุดครับ ขุดเลาะๆ เหง้ามันก่อนนะครับ เด้อ ขุดเลาะๆ เหง้ามันจังซี่ก่อนครับ ครับ ขุดครับ นี่แยกมาได้สองหน่อแล้วครับ นี่ หน่อนี่ก็หน่อนี่ครับ ได้มาสองหน่อแล้วครับ เดี๋ยวจะไปปลูกนะครับ เด้อครับ พอขุดเข้ามาแล้วก็ถมไว้คืนนะครับ เด้อ ตัวนี้เฮาไว้พันธุ์ครับ ตัวนี้ไว้พันธุ์ ถมลงไปคืนครับ ถมลงไปคืน ครับ นี่หน่อที่เฮาสับออกมาได้แล้วครับ เอาไปชำได้เลยครับ เอาไปชำไปปลูกได้เลยครับ นี่หน่อหนึ่งครับ เอาไปชำไปปลูกได้เลยครับ ครับ ครับ นี่เดี๋ยวเฮาจะสับอีกครับ นี่ หลายต้นอยู่ครับ นี่ หลายต้นอยู่ครับ นี่มาทางพี้ก็ได้ครับ มาทางพี้นะครับเด้อ เอาไปขุดข้างๆ มันออกก่อนครับ วิธีการสับหน่อกล้วยครับ ขุดข้างๆ ออก มันเห็นเหง้ามันครับ มันเห็นเหง้ามันครับ
สวยงามเลย
นี่ครับ ได้อีกแล้วครับ หน่อหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวไปขยายพันธุ์อีกแล้วครับ หน่อหนึ่งครับ นี่สวยงามบ่พี่น้องครับ นี่สวยงามบ่ครับ ครับ สวยงามบ่ครับ นี่เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่ต้นครับ เหลืออีกสี่ต้นครับ ครับ ครับ โอเค พอขุดออกก็ถมคือเก่านะครับเด้อครับ ถมไว้ครับ ถมไว้ครับ มาทางพี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ ครับ เหลือสี่ต้นแล้วครับพี่น้องเฮา นี่ต้นมันสิออกหน่วยก่อนครับ ต้นนี้สิออกหน่วยที่สองครับ ต้นนี้สิออกหน่วยที่สามครับ พอขุดออกเรียบร้อยเบิด เฮาก็ถมไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ถมเหง้ามันไว้ครับ ถมเหง้ามันไว้ครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้เพิ่นนะครับ ครับ ครับ มีเรื่องดีๆ นำเสนออีกนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ